มาสูงค่ะพี่น้องประเทศลายโดนตะกันในวันที่สาวแปดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบห้าค่ะ เมื่อไรเขาคำว่ากันลองปารีเมอร์สูงได้ดับซึ่งได้ และข่าว SSPP Info ออกมาเตรียมต่างหนีกวนอาเมีย ฮะเลยฮับผู้ ว่า จุมอาเซียโคไลเขา ไล่เอากองสไนเปอร์เสลงอยยื้อ SSPP ดัง ลอกจอกเมืองปิง ตีนั้นได้ ปาดีเมืองสูงได้ดับซึ่งได้ ว่นกว้างว่นยาวด่าลองพ่อโหมและ จื้อใจ ก่อนไหนเมื่อวันที่เช้าหกใน อ่ำไรมีลองตุ้มตอบขึ้น จุงโคลายเขา SSPP Info เตรียมโพสต์ไว้ ไว้กาเมื่อวันที่เช้าหกใน ขายามแปดโมงกลางแล้วแปดโมงสามสิบห้า จุมาสีเขายื้อสมัยปะ ตีกองป่าคา กองไม่หย่อง กองป่าตึง เวียงลอกจอก สามอองตี เอามือเมียนเสได้ยำ โคเขียว โคเขียวรับว่า อันเฮาคาอ่ำเฮียนศึกเสตอบ อ่ำเฮียนศึกเส ตึกใน ด้วยหันลองพ่อมหุ ว่นถึงลองจื้อใจ เมื่อวันที่เจ็ด เลือนทุนสอง วันจื้อจัดนั่น กวนหนุ่มดังหลายหอดมาดีปางปอย ลูกย้อนบ่า วงกลางตับซึกเฮาขา อย่าให้มีลองตึกดอเลยพิษเพียง ในจันจื้อจัด ถูกดีขึ้นลือแล้ว เมืองเฮาเมืองใด เปิ้นบ่แถบเจ็บถือ วัดหรือเปิ้นบ่หิมกัน เอากันได้ยัง กุยกะ เงาลายมือเหลียวก็สังเฮา ซ้ำว่า นาทีก็นาทีมาจุ่มก็จุ่มมาเสียห้ำกันอยู่บ่ไหน ถูกใจ เจออันเป็นใครเมืองเฮาเออ ปาดิเมอสูงสิงใต้เฮาคานั้นว่นกว้าง ว่นยาว ว่นตัวนาคนเมืองสังขา เจียงไหน SSPP Info โพสต์ตากไว้ หรือว่าในพี่น้องทั้งหลาย พอมีน้ำใจดีจึงนั้น ก็เป็นลองดีอยู่กุ้ย ลองพ่อมโฮมใน ถูกดีมีมา ลองพ่อมโฮมในถูกดีเจนจา โฮมกัน สองภายสองทางเสียแลสืบขัดใจ อันนี้ที่เป็นการดี ปีนอทั้งหลาย เตียกกันไหนแน่ ความลาดคุยก็ป้อมห่างดี ข้อความที่ว่าเตียก จับพิษเพียกมอตึกดอ ในจันจือจันเจ้าพอดีดาว ปาริมาสูงถึงได้ทับสิ่งใด อำไลตอบสีลุก คุยกา ปาริมาสูงถึงได้ค่ะ ลกซุ่มย่อน กองสไนเปอร์ หลายก็ได้อำหันเตรียมบ้านนะครับ กองไม่หยอง กองบาดึง ก็บอกว่า สามองตีหมปากองปากคา สามองตีใน อยู่ไว้เนื้อจีวิงโลกจบ บอกว่า เอ อาร์ พี พี มีลอง เยี่ยนกันต่อ อาร์ ซี เอส ปอขาดด้วย SSPP Info เตรียมเตะเป็นจังนั้น พอมีน้ำใจดีจังนั้นก็ดีอยู่กุย ลองว่าอ่ำตอบขึ้น มือเมียนอาเซีย เข้าไปยื้อสามองที่ เมื่อวันที่สาวหกนั้น สืบเสียนั้น วันด้านนั้นวันที่สาวห้า ของเสียวขึ้นได้ตับซึ่งได้อาเซีย เอาโดรน จันสูงเสลปล่อยหมากใส่ SSPP สามองตี ตีวิ่งนอกจบ อันนี้ก็เฮ็ดให้ ลูกเทียนลูกปลอยได้ตับ ไล่เตียบ ไล่ใหญ่ไล่ก้อย ของเสียวขึ้นจึงได้ เจ้าเอ็นเฮียงเหนือดินหล่มตึกเทียงลูกก่อน หรือกลางหาวก็ใจโดนปล่อยมา อันนี้ ปฏิมาซึ่งได้ตกซุ่มกะหือ ตายกะหือ ไล่ถอนตับหลายทีแต่อมันเตรียมบ้านเก่า ตั้งวิ่งรอบจอบเหมือนกัน ปีหน้าทั้งหลาย มันปองว่าจะไงล่ะ ปองว่าใต้ต่อใต้แน่ ไปอุบกันไล่ ปองว่าใต้ต่อใต้แน่ ตึกเปลี่ยน ลองหูไข่ โคเขียวก็ไปถอน ไปปอกมืออยู่ขึ้น ยกมีสีปก อาสีของเสียวขึ้นจึงได้เด้ ย้อนเว้นตีอยู่เก่า อองเดียนยามที่สางหางปองแหล่ คัดใจขึ้นมา พอได้รับว่าผาญาติ๊กโตก็ ซ้ำอำเรียบใจเมียนเอาดีตับคู่เขียวลีลี เมียวเลยได้ นี่ก็เลยก็หนึ่งเต็มเป็นกัน ปีหน้าทำไม สองตับจำเป็นห้วย ซึกได้เฮากลุ่มผู้ร่วมต่อกัน กลุ่มเฮ็ด อาจุยาหอคำ กลุ่มเฮ็ดมองซา กลุ่มใจคนบ้านคนเมืองเสียแล สร้างขอนย้อนเงิน ปันเอียนปันแห้งจึงนั้นกุยหือ เฮ็ดสังแลอำใจคนเมืองเฮ็ดปล่อยลองพ่อมหู ปล่อยหับตอน เจ้าบางผ้าเจ้ายอดซึก เฮ็ดสังแลไป อำเอาเจือจากเป็นอีดัง เอาจุ่มเก่าจุ่มมาเป็นอย่างจึงนั้น มันได้มีเปลืองมัน ลอกลายมัน อ่าเหมือนกัน แล ที่แลเอากันตายสิบกว่าเย้า กวนเมืองเขาเขาในที่ก็ ปีนอกเขาว่า เวลาจึงหือกัน เผาที่แลหันว่า ปางตึกตีในใน ย้อน อาสีของเสียวขึ้นจึงได้คู่ไว้ อำใจคู่เขียวลูกหลานกวนเมือง เจ็บจัด เป็นอันตู้ปลอมอันว่าใส่คู่เขียวปักเซา ในตับไว้ แล่จังได้เอาโดรน เอาหมากลง สไนปา เข้าตึก เมื่อหลังปาฏิเมื่อซึ่งได้เตรียมโพสต์ต่างกันนั่นกุย อันนี้ก็จังเป็นเลย ว่าอยู่ดีกวนพื้นที่ดัง ห้วยลอกจอกเมืองปิงเดียวค่ะ ก้องกายกันไร เขาก็ลาดอยู่ว่า สิบใต้โคเขียวหอกคาแท้ มีแต่ว่า มีเอ เวกากำบันนำใน เปลี่ยนไว้ ไอ้มนเขาหลายๆกอบไหน เสือลายไก่ก้อน ไข่สั่งสอนเปียนี้นำกัดหัดหัน จังไร เอาเฮียงเสไดขึ้นหุก เอาหุ่งเสไดเข้าปล่อย อันนี้เปียนี้ นำกัดหัดหันโย ในโกวะ ปีนอกเขาค่ะ เมื่ออันตั้ง เมื่อว่าเสียนไปมาทัศว่า อย่าเพิ่ม เนว่าเป็นอาศี โคเขียวยาผีผี ให้วนเยอะก็เจนจ้าทัดด้วยดีๆจุงกำกองทนุ เชลี ไอมุน สิไตมาน้ำหนัก ก้อยเมื่อปาดีเมื่อสูงได้ ข่าว SSPP Info ออกมาจุกมัน ยืนยัน เตียงเลียงว่า เป็นน้ำมืออาสีของเสียวขึ้นถึงได้ มีลอง มาติด สไนเปอร์ยื้อโดรนปล่อย เฮ็ดให้ ในวงการเฮาคานั้น อย่าไป ตั้งตั้งดีกวนเมืองกวนหนุ่มเขาพอทุกย้อนว่า ลองพ่อผมในถูกดีเปียเนอ จึงนั้น เขาเป็นคนทัศางการข่าวเสียนไปมันอะไรอยู่ไผ่โคไร อำไรเป็นลูกจุ้งโคเขียวนี่ก็เดี๋ยวได้อยู่กลางๆมันเสียทัศางเลย เขาเดี๋ยวหู้เสียเฮากะ เจ้าสู้แค่เดี๋ยวหู้ดี เจ้าตาอู้แค่เดี๋ยวปองใจ อีสังดีห้าอุกันอำไร อีสังดีห้าใครน้ำยาน้ำตอนหนึ่งกัน เขาเจ้าใกล้อุกันอยู่ เจ้าสู้หลีย้อนขึ้นผ้าขึ้นหมอก ตั้งออกคงย้อนเชงเนี่ยเฮาข้าก็หู้ เจ้าตาอู้หลีย้อนขึ้นผ้าขึ้นหมอก เจซีก็เป็นนาทีเฮาเนี่ยเฮาก็หู้นะ สองเจ้าได้หู้ดีนี่ ก็ในแหละอันตึกกันอันยื้อกันอันห้ำกันไปพื้นกันขึ้นคุยกันจะพื้น มันอย่างกุ้งเนี่ย เจ้าในทั้งสองฝ่ายสองฝ่ายที่หู้ดีกันลองดังมันเป็นมาเจ้ ปีนอกอะไร อยู่ดีเสียนป้ายเลยสร้างเมืองใหญ่ได้ คอคง มองใจ แนงใจ ดีเกิดมาเย่าไรหันจุ่มกำกองไต จื้อใจหลังกัน พางห่างเข้มหลังกัน จื้อเสียงก็ มีหนังกัน กุยกะซ้ำแหบกันขึ้น ตึกกันขึ้น อ่ำเอาจื้อจากปีนี้ดัง กวนเมืองได้เป็นทางนั่ง สิได้หาข้าวหาน้ำมันเขากินทิก อันนั้นได้ว่ากันแห่งกำหนึ่ง เป็นอาจารย์เขาปีเฮ็ดขุนกำกองสิได้ย้อนกิน กวนเมือง อันใครไล่เล่เลี่ยงเขาเขานั้นลองพ่องหุมจึงได้อะ ลองพ่องหุมตื้อจ้า อย่าให้มีลองติ๊กโตกันนะ โคเขียวก็อ้วนมันยาวๆอีกหนึ่งนะปอดของเนี่ยดีนางดีอยู่เฮา ในคูนเวงสิบสองจีเวงเนี่ยเป็นวันลำอย่าง มาแข่งอยู่แม่แม่ปอดจานก็มี ป้าเฮาหนังกันแท้ ซ้ำใครหิมดีอยู่กันนิดๆเจอใน เมื่อดังโคไล่ก็ถูกดีเลยใจกว้างใจยาว อุบกันด้วย เดือกเอารู้ มันอุบไรนะสุดดีว่าเดือกเอา เจ้าโนเล็บก็มาวันเจอจาจึงได้ เมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคม ตีเมืองปั่น ตีจงอาเซียเขาเฮ็ดปางปล่อย ยินว่าเมื่อนั้นในดังภายอาศีเขาก็ ตุกย้อนถามถึงปาริเมอร์สูงจึงได้ว่า ทบกันที่เมืองไทยอำไรก็ทบกันที่ปางลาย ทบกันที่ปางลายอำไรก็ทบกันที่บ้านไทย ในวงการใต้โตใต้ จื่อคือเฮาเงาลายเป็นอย่างยามเดียวสังสืบดึกกัน สู่ตึนหูเฮาตึนป่องว่าอำใจพรดี อันนี้ก็ย้อนเอามันเป็นการไงพี่น้องเขาว่า ก็ไม่ได้ มันจะไม่ยื้อกันนะ สองดาบจังเป็นหุย เออมีตุนกุยมันจังมี กุย จังนั้นก็อยู่ว่า อะไรก็มาต่อแต่ใครในพี่น้องเขาขาป้อนตอนว่า วันที่เช้าหก กลางไหนเปลี่ยนโมงปลายนั่น จูมาเสียเขาเอาสไนเปอร์เสียการยื้อปฏิมาสูงจึงได้ดีกองปากคา กองไม่หยอก กองปากถึง เวียงนอกจอก ปฏิมาสูงจึงได้ค่ะอ่ำมีลองตุ้มตอบ ย้อนไปหันลองจื้อใจ เมื่อวันที่เช้าห้า โดนของเสียวขึ้นถึงได้ ตั้งนำเลยตั้งหลาย ขึ้นเหลียวปล่อยหมากเสือปฏิมาสูงได้ ปากไป อันนี้หมากปองมัน เมื่อว่าเนี่ยเขาเลย หันข่าวปีได้วันเมื่อเลยขอลาบา ห้าสิบปลายสี่ลูก กุยกา ในพื้นที่แลปฏิมาสูงจึงได้ อันเขาคู่หันจอมในลาบา ขึ้นเดี๋ยวได้หมากลงในปล่อยปฏิมาสูงจึงได้ในปากไป มันหูปล่อยยังคือหลายๆปีเราจะคือเมืองสันลอย หมากได้ก็หูเอาดีแล้วมาหลายๆ เตียกู้ลุก หูปากมัน ได้ออกแล้วห้าสิบสี่เลยกันละอะไรเป็นปากปลายครับเนี่ย เออในก็สั่งว่าหมากลงปากปลายนี่ตกของมองมาเนาะมองมาเนาะได้ตายกัน มากองคู่เขียวมากองคู่ลายแห่งยื้ออย่างสูงได้แน่ การเฮาเลยขึ้นใหญ่ตันเลย อันนี้ก็ ฝากถึงผู้ใหญ่กุ้นหลง ย้อนเป็นกุ้นหลงอรวนก็จะ เป็นผู้นำมักลูกน้องก็เป็น อยู่จิกมันเยี่ยว โดยถึงหน้าตาผู้หมอนผู้นาย เพียนดินจื้อคือจื้อใจ เสียได้ให้สาห่างปองกว่าด้วยลองยิ้มย้ำนับถือ ดังสองป่าสองผาย ย้อนกำกองมาก่อตาตึกผู้เขียน ดาวขึ้นจึงใต้อำจะว่าตาเป็นพี่โต กวนเมืองแหล่จื้อจานเฮาขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้ ในหัวข้อที่นี้ กำไรเขาขับด้วย กวนเมืองหนองเขียวขี่กลาไต ลอย เทียนเขาไปถอยเนเวียงสีตา พม่านั้นก็ม่าน ปันฟังว่า เงาลายจางห่างหายถึงเวียงหนองเขียว ไวๆใน กวนเมืองอ่อนกัน เฮียนคูปกลิง ถึงมาดีน้องปิง สองปากไป ปีหน้าอะไรเมื่อวันที่เศร้าพวกอะไรสองปากไป วันนั้นพื้นดีได้ลามาเมื่อว่าอะไรก็ดึกมาเที่ยง ใครว่าข้างลา ใครลาว่า เนเวียงแต่ มีคนอยู่เยานา เพราะว่าต้องยุบยุบยกยกจ้อมจอกจ้อมจริง เมื่อหนังหนู ย่าถุงข้าวสารซึ่งนั้น มันใจคนเมืองมันเป็นเฉยค่อยหมากเป ตีไปเท่านั้น อันนี้ก็ดีอ้าไม่ ยามเดี๋ยวในที่เสียป้ายเลยผู้มาเตียบเลี้ยงนี่ น้องปิ๊ง เย่าก็น้องเขียวเนี่ยมังอองตีในว่าอยู่ดีสูงเสียด้วยในย่ำหมู่หันกัน มันบ่ไกลกันที่หนึ่งครับ ปีนอกทั้งหลาย เปิ้นห้องว่า ก็เช็คค่ะ ประมาณว่าที่หึงหูตั้งยาทานั่นนะ อ่าอันตั้งร้อยนั่นตัวร้อยเนี่ยได้ขามโคลิด ปะลุยน้องปิงในเมื่อที่ ยอกเมใน สิบแปดถึงสามนิด อันนี้ก่อนพอไกลกัน อ่ามันก็มันที่ลาดว่าพอเป็นคนเมืองให้กว่าที่น้องปิง ออกมา อาจุยาได้ปัด ได้เป่า ได้เพียว อันนี้ก็จำเป็นเลย ช่วงนี้ก็ตึกที่ได้ไปสีโป้ซื้อใน กวนใด สั่งใครตายไพ่ อย่าไว้มองมา มาอยู่ขึ้นยอกเม อยู่ขึ้นสีโป้น้องเขียวอองเดียนเขียนไอ้เขายามเดียวกุ้มไป สาบานนอนรับพันดีเสียเลยเคลื่อนเก่าลง ตีเกิดเก่าลงตายก็ก็ย่อมันเลยก็ดีได้ตายอยู่กุ้ย ในปางตึกอมีตลา ในปางตึกอมีพระในสังฆาศาสนา ปางตึกอ่ำใจ ปางคู่ไว้สังขาเมื่อนำปล่อยหลงเจ้าคูบาอุ่นชุ่ม อ่องเย้าคาเมียเย้าคา อันนั้นได้ตั้งดีเกี่ยวซื้อเลยกุศล นำใจเมตตาตะลาเวกานาซึกได้ปังตึกแน่ นิป่าหางอะไรฮะอ่อนกันหมดเลย พอตรงยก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 ก็หมากยก พอถางเทียมก็หมากลึง เผอมีปีมีน้องอยู่ที่น้องเขียว มีปีมีน้องอยู่เวียงเกียกเมสีป้อ กูเวียงอ่ะอยู่ในมือเทียนอะไรเขา หักปลาเฮาเออหักนายเฮาเออหักลุงเฮาเออ ก็อย่าไปอยู่เยอะเนื้อเวียงนั่น ต้องเสียนเฮายามไปใต้เวียงก็มันจะรู้ มึงอะไรมันดีเนี่ยก็ออกมาให้กันกัน เฮ็ดหีก็มันตึนเดียวขึ้นกูดี ย้อนเทียนเอเขาถูกหนี้ซึกมัน และมันได้ย้อนหนี้ขึ้น เลยลอง เครื่องหลงอันซื้อมานอกเมืองนั่น อ่ำใจแต่มาคุกก้อมน้อมใบเหมือนหุ่นห่างพระเป็นเจ้า คือหมินโดนหนักๆคือมือ ตีมาใจตีโต ตนนิ่งหลงลอยน้ำสัน ตีมีดองลูกกันซุ่มกัน แหล่ปนปัง ในคุณเวียงแห่งนำอยู่กุ้ย ความมันเสียดใบหลับนังใน ในคุณเวียงจึงไหนเนี่ย สังก็เราไว้มองบางอ่ะมันเป็นไรหรอกเสียนใบหลายเจ้าไม่ยายทัดสังจึงไหนเนี่ย แม่นจะ มันปล่อยหรอกในเวียงจึงไหน ใครนอนไม่ข้าวแล้วก็นอนใครกินข้าวแล้วก็กิน ป้อมยุ่มก็จ้างด้วยเลยนะ สังมันปึ้งปังมา ก็อย่าไปคุกสไลรายการเออปันฟังเข้าห้องถอนลง สุดดีว่ามันเดี๋ยวขึ้นกูดีคือมินิมาเมื่อเราหูเช้าสี่ชั่วโมง อะไรก็ หักกันในหลักกันนั่นกุย มีอยู่สองหัวข้อ หนึ่งปาริมาสุงได้ ญา อาเซียนเขาใจสไนเปอร์ยื้อเว้ วนถึงจื้อจากได้ลำตอบ สองลอง กวนเมืองปลายเพดีน้องเขียวแสดงมาอยู่ดีน้องปีดังนี้ทั้งหลายมาส่งกัน